คนที่ทำงานอยู่ด้วย toxic รับมืออย่างไรดี วิธีการอยู่กับคน toxic ให้มีความสุขนะคะ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือรักษาระยะห่างค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปพบปะหรือปะทะคารมกับคนที่มีความ toxic นะคะ แนะนำให้ใช้เครื่องมือสื่อสารทางการสื่อสารกันโดยตรงจะดีกว่า เพื่อลดการกดดันต่อกันนะคะ สอง อย่าหลงกลความ toxic ค่ะ ใครที่ทำ toxic ใส่เรานะคะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำตอบค่ะ อย่าไปปล่อยให้ความ toxic หรือความเป็นพิษนั้นนะคะ มาซึมซับเข้าสู่ในตัวเราค่ะ สาม อย่าคาดหวังกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ ยิ่งคาดหวังกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานที่ toxic ด้วยแล้วเนี่ย ความหวังยิ่งเป็นศูนย์เลยค่ะ สี่ ฝึกการควบคุมและสงบสติอารมณ์ค่ะ หากเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ต้นตอได้นะคะ เราเองเท่านั้นล่ะค่ะที่จะสามารถควบคุมความคิดความรู้สึกที่จะไม่ไปโฟกัสกับความ toxic นั้นๆได้ หากทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆความ toxic นั้นยังแผ่ซ่านอยู่นะคะ ให้อภัยเขาไปค่ะ แล้วก็ทำความเข้าใจเขาเยอะๆนะว่าเขาเกิดมาในสังคมแบบไหน ถูกเลี้ยงดูมาอย่างไร ทำไมถึงบ่มเพาะความ toxic ได้ขนาดนี้ หากความ toxic ของบุคคลนั้นนะคะ กระทบหรือเกิดผลเสียต่องานอย่างรุนแรงนะคะ แจ้งต่อผู้บังคับบัญชาเลยค่ะ อย่าให้เรากลายเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเพราะความ toxic ของคนอื่นนะคะ แต่หากใครที่เจอคน toxic ไม่ไหวเลยเนี่ย ลองปรึกษาเข้ามาที่จิตแพทย์และนะจิตวิทยาคลินิกที่แอป BeDee ได้เลยนะคะ